แล้วเพิ่นกับสิมาวาเรื่องยูทูบีก์ล่ะค่ะเพราะว่ามีคนถามเขามาหลายนะคะก็เลยจะตอบให้ผู้คนอยากดูนะคะเนาะเพราะว่าก็แล้วว่าจะบอบอเฮ็ดละค่ะพอกรณีก็เลยว่าเอาถ้าเพื่อนผู้ติดตามผู้คนอยากดูกะหายค่ำแนะน้ำเพป็นไปตามเตียงเข้าหายค่ำแนะน้ำได้ละว่าสั้นเป็นก็เลยสิมาแนะน้ำนะคะนิดๆหน่อยๆเพได้หลายดอกคาร์โบเพิ่นกับเพื่นเฮ็ดได้สามเดือนจะบอก เท่าที่บอกได้แล้วค่ะเพราะว่าไอ้เนี่ยก็อยากบอกกันสิ่งดีๆก็อยากบอกกันเนาะคะ่ะเนาะเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปสินะค่ะก็แล้วแต่ผู้คนเก่งแล้วก็เพิ่นก็สิบ่ได้มานั่นพวกเพิ่นหรอกค่ะเพราะว่าผู้เพิ่นเก่งแล้วนะคะมิจารพกเพิ่นเราต้องไปศึกษาจากเพิ่นโอเคนะโอเค so if you want to start up a YouTube channel uh the best thing we can suggest is if you go to YouTube and have a look at their um community guidelines mm -hmm. on about how to open up youtube and uh, yeah. it, it'll guide you on the right way to do things mm -hmm. it'll also tell you about uh, when you put your video on make sure it's not like uh, sort of like nudity or sexual contents mm -hmm. or graphical contents which can be uh, like if, if someone's hurt mm -hmm. um, mm -hmm. um เขาไปอ่านในรายละเอียดของ YouTube ก่อนนะคะว่ากฎหมายกฎระเบียบมันมีอย่างน่ก่อนที่เข้าจจนั่นแหละค่ะแล้วก็ถ้าไปเปิดมัน่อค่ะแล้วก็เขาไปเบองงมันจะมีแบบว่าหามก็กฎเขาหามแบบว่าหามมีเกี่ยวกับอยังแบบล่มเกี่ยวกับความรุนแรงยังที่ผิดกฎหมายยังสิละค่ะ And also like uh, uh, things like harmful sort of things on there and uh, เกี่ยวกับความรุนแรงเกี่ยวกับความเจ็บปวดอีกอย่างเสิอราคาอย่าไปโล่งนะคะ anything hateful don't put on there ออย่างที่อีบอดีน่ะละคะบอกตามตัวมันอีกอย่างที่มันบ่ดีแล้วเหตุแล้วมันเกิดความรุนแรงความขัดแย้งอีกอย่างนะคะอย่าไปเหตุค่ะ and also uh, no threats scams and really please just read it เกี่ยวกับล่ามกอเกี่ยวกับล่ามกอนาจาร์อีกอย่างละคา หลักลักเลยนะคะเรียงเรียงเลยแต่ว่า yeah, and also you have to be 18 years old or over so then you can uh, actually go with AdSense อ๋อพันวาเวลาสมาัครแล้วนะคะเวลาสมาัครถัดสมมุติแบบอ่ามื่นเริ่มในมืนม่นวิวขึ้นเป็นบัคฮะเข้าไปสมัครยังเสียเท่ากันต้องให้อายุ18ปีขึ้นไปนะคะถ้าพูดได้บ่อยอายุสิปีก็ต้องเฮดกับฟคนที่แบบว่าอ่าพาร์ทเนอร์กับ รวมคนรวมเพจน,น้ำการนที่อายุมากกว่า18 4 4ปีปีขึ้นไปนะคะถจึงจะเคลมได้ได้นะคะจาก YouTube ได้ะคะ่ะ And we'll come to we'll come to absence afterwards, uh, What I'd like to bring up now is uh, now when you want to do a YouTube channel, you like to think of a really o u have to think of a really good name mm hmm. that actually matches the videos that you're putting on there. And yeah, p น n w a v e l a จะเฮด u t u b e นะคะตองอัน เบิร์่าเขาจะเอาอีหยังเขาสิ่ต่างซื้ออีหยังที่ที่จะไม่จะแมทกันมันจะเข่ากันกันเรื่องๆที่เขาจะที่ที่จะเขาจะนั่เสนอไหมคะเรากะพยายามนั่เสนอสิ่งที่เขาชอบอ่าอันนั้นจริงๆครับพิเศษแต่วันละไง your like. and you're sales no no, no. what the cause um mm hmm. uh, yeah yeah percent what you like okay and obviously you want your name to catch people's eyes like mm hmm. ours is You know the yeah. udon lady with her husband, yeah. And uh, so, so uh, well, once you once you got that all set up and everything, then you're thinking, right, okay, I'm gonna put my videos on. And uh, the next thing is about when the videos are on there, what do you do next? Mm -hmm. Well, then you you want to share them. You know, you want people to come and have a look at them. What yeah. you did because it's your so, YouTube channel. You yeah. you put them on Facebook, you put mm -hmm. them on Twitter, yeah, and Google Plus. Mm -hmm. and uh, other social media mm h o so you can <Okay S 3> c l d tell m that โอเคนะคะเวลาหลังจากที่เฮามเอเพจะเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เฮาพยายามนําเสนอสิ่งที่มนจังได๋ล่ะมันอมมันเป็นความจริงมันเป็นตัวตนของเฮาละเฮ็ดเรามาเราอันเฮามีความสุขกับมันนําล่ะกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดล่ะค่ะเฮาจะมีความสุขเฮาจะเฮ็ดได้ดีลกันเพิ่นว่าเวลาเฮาลงคลิปแล้วแม่นบ่ค่ะ เขาก็ต้องทุกอย่างละค่ะมันต้องมีการโฆษณาเหมือนว่าเหมือนละครเหมือนอีอยงไหมค่ะคือการเหมือนเขาขายอย่างสินค้าตัวหนึ่งนะคะเขาก็ต้องโฆษณาเมนว่าโฆษณาอันของโปรเพนจากาการเฮ a d YouTube มันก็นมีหลายอย่างที่อยากให้ค้นมาเห็นของเขามหมค่ะเขาก็ลง f a c e b o o k ของเขาแหละค่ะแชร์ไปลง Facebook ของท้ากกอนมูเห็น เพื on, on mm ่อนข้อมูยากข้อมูก็เห็นต่อไอเซเว่นยูดูยิ t งเดือแคนแชร์เดอะเมนติงยิ e งวิวดูยิ่งออนออนเฟซบุ๊กไป y อเว้นยูพูดออนยูเฟซบุ๊กยูเฟรนด์ซีเดอะแฟมิลี่ซีแอนด์เดอะเฟรนด์ออฟเดอะแฟมิลี่แฟมิลี่แอนด์ซีซีซนี่แรลครักๆเลยนะคะแล้วก็ทวิตเตอร์อีกอย่างประมาณนี่แหละค่ะแต่ว่าลักก็คือเฟซบุ๊กค่ะ and also like uh, as I say Facebook is actually make a group of your uh, YouTube channel and also a page yeah แล้วก็เพจนะคะเพจแฟนอ่าเฟซบุ๊กแฟนเพจนนะคะเด้อแล้วก็มันจะได้ดีนะคะมันสามารถทีจะรองรับผู้ติดตามได้เยอะได้เยอะก็อ่าเฟซบุ๊กธรรมดานะคะ I say if Facebook n o r m a l l you can add add the fan up to 5,000 yes but if the the fan page to 50,000 o r no I forgot I'm not too sure นะแฟนบอลแหนจนนะคะว่าอ่าอ่าแฟนเพจน่ะ ขอเขาสามารถรับเพื่อนได้จากคนนะคะน่าจะรักประมาณหามือเพ้นบอนแน่ใจนะคะผู้ไดู้กก็บอกแล้วกันนี่ราคาเอาโล่งเอาล่งนี่ราคาแล้วกันเ,เป็นไปได้กะต่างกลุ่มต่างกลุ่มของตัวเองนั่นนะคะกลุ่มกลุ่มเพื่อที่ค้นมาจอยมาสมัครเขารขวมกลุ่มเขาเฟ e บุ๊กของเขาไหมคะขเขาจะก็จะได้เห็นเห็นสิ่งที่จะเข้าในน้ำเสนอในวิดีโอในคลิปของเขานะคะ Yeah, now hmm. also when you're sharing your videos, obviously your views are gonna start growing. Yeah. And hopefully your subscribers will as well. Come follow, yeah. yeah. So um, when uh, you get so many views, once you get over sort of ten thousand views, then you can claim money. <coughs> หรือแบกุ้มของเพื่อนกุ้มอื่นก็ได้ที่เขาเจีาให้เฮาลงนะคะก็แล้วแต่เขาก็บเบิ่งกดน้าว่เขาเจ้าให้เฮาล่งบอกอะเหตตามารยาทกดของคนอื่นไอเซียนาตาติ่งยูแคนแชร์อินอน r ตาเพอร์เซนอนาตาเพอร์เซนกรุ๊ปแอดว์เดลเดอร์บันเดมอพป์แ o ่เดี๋ยวยูแฮปทูรีดเดนลูเฟิร์สว่าเดย์เดย์ยูแคนดูทูโพดอิ o ซัมยูแคนโพสเฟสต์ทูถ้ามาเดย์โอวันมาเดย์กับเบิงน้ำนะคะว่า กฎระเบียบของข้าเจ้ามิยังเท่ากับหายเกียรติผู้เพิ่นเจ้าของเจ้าของอันเจ้าของกลุ่มเนาะเจ้าของผู้เพิ่นเป็นเจ้าของอันเฟซบุ๊กนะคะแล้วอันโซเร่อันนั้แล้วก็หลังจากที่มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบาค่ะเวลาเาแช่นบาค่ะวิวเ่าจะขึ้นขึ้นมหนค่ะหลังจากนั้นยอดได้ฮอตมื่นยอดฮอตมื่นล่ะค่ะเท่ากับสามารถร่วมกันนะคะว่าเป็นยอดเดียวไอเซ่เดอะวิวเทนตัสันบ้านเอ่อ เพน south thousand up you can เพน n o t one one video i t mean all the video you listen and คือวิด oh. right, <yeah. S 1> no ีโอเป็นวิดีโอเดียวนะคะที่แบบว่าอันที่ที่ได้เป็นมื่นเราก็จะเคลมได้ก็คือวิวร่วมกันทั้งเมิดนะคะที่ในของยูทูบของเฮาเห็นไหมคะที่ได้รักมื่นขึ้นนะคะเฮาก็สามารถเคลมรับได้ได้จากโฆษณาจาก YouTube ได้ค่ะโอเคได้เลย yeah and now this w o r e is exciting now when you get 10,000 views you like Wow, here we go. Yeah. So, uh, what what you then do, you go to uh, creator um, video. So, you click on that and it'll drop down. And then you go to channel. Mm -hmm. Now, as you go further on down, you'll see monetization. Okay. Mm -hmm. Now, you click on that. Now, that will take you to another page mm -hmm. and it will say, uh, click on this to go to the adsense.com, which I'll put on, I'll write it in the in the video here so you can mm -hmm. see it yeah. and then uh, you sign up with them and then you link your youtube channel mm -hmm. to them mm -hmm. right so and it just doesn't happen straight away you just go away and then what you do uh, so you link there okay and then when you go back into your uh, videos later on mm -hmm. then you can click on that monetization i call it uh, monetize mm -hmm. it's easier to say it that way and then you just tick it you want ads for your videos, you just tick it. And that's it. So every time and you can put it in the settings as well. Every time when you do a video, it's already ticked, so you don't have to worry about it. And it should show a little a little green sign. Mm -hmm. Now you're not gonna remember all the I Oh the na ka na YouTube la ka what to say, what they say? จงที่ uh, the ban t h t claim but the name monetize c h a n monetization monetize can i have a look monetize monetization uh, monet นะคะตรงนี้ล่ะค่ะ monetization ตรงนี้นะคะค่ะเป็นดูแล้วมันสีมีตรงลิงนะคะเฮาเขากัขาขบโพสเขาไปนอนนั่นล่ะคะ่ะที่ตรงลิงขึ้นมากนะคะตรงลิงอันเขากับโกดเขาไปเมื่อก็สิขึ้นมาใเขาสมาัลละครไลน์ล่ะล่ะค่ะในใน YouTube นะคะ you you take Adsense uh, websites where to out fill เนี่ยนั u นที่จะไปสมัมครตรง Adsense นะคะ channel' what's sign put youtube you you your up y หลจาก็เขาไปสมัครไมนตรงที่ว่าโมเนติเ s มันไ่มคะแล้วก็เขาก็เสียเข้าโ่งนะคะโ่งขอโรคขอมูต่ต่างๆที่เขาถามเข้าขึ้นมน่น,น่ะคะว่า ซื้อช่องยูทู e เขาซื้ออีอยังค่ะ okay. and so uh, once that's all set and then then you go back and put your videos in and then uh, when you put a new video on you can click on the monetize And make sure it's clicked saying yes okay เวลาเขาไปเข้าไปในวิดีโอนะคะเข้าก็อย่าลืมกดตรงเข้าม,มาช่องอรับรายได้นั่นนะคะมันจะมีช่องวันเดียวค่ะเขาก็ เวลาเขาลงวิดีโอนะคะอย่าลืมเข้าต้องกดตัวนี้น้ำตลอดเข้าถึงจะเคยมขึ้นได้นะคะถั้งนั้นเข้าก็บว่ได้ะะ Yeah what, what you see when you actually loading your new video You'll see your video there you'll see it uploading Yeah Just you'll see basic, mm hmm. translate, monetize mm hmm. and advanced settings Yeah มันจะมีขึ้นมากหรอกคะ่ะ A Monitor, a d v a n t Basic อีกอย่างขึ้นมากหรอคะ่ะแล้วก็บม่สิบิตตรงที่ว่าร่ายหรับนะคะกดตรงน,น,นั้นนำ เวลาโหลดโหลดวิดีโอแล้วมราคากระโดดถึงนั้นย่ำย่นลืม It's really easy and uh, as I say you'll only start earning money after 10,000 views ก mm ็พี่ว่านะคะหลังจากเมื่อหนึ่งก็ถึงจะเริ่มมีิ่งไร้ใจนะคะ But also read the guidelines at AdSense as well website you have to read all that อ่านอ่านข้อแนะนำราคาที่สำคัญอ่านข้อแนะนำนั่น And we'll, and when you fill in your address because they're gonna send you a verification you know, to verify mm -hmm. uh, that it is your address with a pin number. Oh, okay. So you have to put your correct right address in there. Mm -hmm. ก็ใส่เวลาห้าล่องวีเวสปิงโฟอัมานเนี่ยในอัมา e ประมาณเดือนนึงนะคะของพวกสำหรับพวกเพนนะคะรออยู่ประมาณเดือนนึงที่มันจะเป็นเอ่อไม้เหล็กละหัดไหมค่ะลายละหัดมาดละค่ะขาสิศองมาดทางบานเขาเลยเพราะใดไม้เหล็กละหัดนี่มันราค่ะเท่ากับเอ่อโซ่เอ่พิมไม้เหล็กละหัดที่เขาใดมาดละค่ะ yeah when when you get that pin number you have to go to the a p p s e n s e website r ตองขอบไปตรงบอกตรงเอ็กเซนราคาตรงเ n k องไ้นไล่หลัง But it, it, I'm not sure if it's PayPal, but it's going to be different, different payments in different areas of the, of the world it's gonna be different. Yeah. So uh, yeah, so, so that's that all set up. Uh, it is quite hard actually saying on video here mm. it, unless we had like a, a computer that's actually showing you <laughs> and and remember when you do your videos no copyrights. Uh, that means like if you're filming uh, a thai festival I right? something they got yeah. thai music in yeah. it which is a shame because you're filming a really good thing you know yeah, and the, yeah. the music mm. that is copyright you cannot claim money on that yeah and, and also if you're filming as well and uh, you're filming so really good and mm hmm. walks past and playing latest someone phone going and it s, it s playing the latest number one song on it's their the their with their ring i <laughs> uh, yeah r โซน่าตายอยู่ดีๆแล้วมันเกิดมีแบบคนเดินผ่านเสียงโทรศัพท์เพลงยังดังขึ้นสินะคะมันก็ได้คันพิษเกิน3ามเธอเข้าออกเลยนะคะอ่ everyday d a e l y cut cancer y o u r o u t e b e well they can do if you get three over three strikes เ่ยถ้าเกินสามนะคะมันเขากอสิเบิ้งพิจารณาหานหลักค่ะ คันเกินสามแล้วเขาก็จะลบออกเลยบางเจอเขาเตือนห้างศินะค่ะแต่ว่าธรรมันนันเขาประมาณสามลบออกเลยนะคะนอกจากว่าเขาจะไปสมัครไม y o u can apply again but different เนียแล้วก็ต่าเห้าก็สามารถที่จะไปยืนสมัครไม่ได้ค่ะยืนสมัครใบได้แต่ว่าคนละเรื่องจะเป็นเรื่องต่อปรได้ and there's another thing that's i think it's a new law that's coming to Thailand yeah t h e บางทีเราไม่ร yeah is is not to drink and get drunk on the videos กดกฎหมา m ไม่ออกมาหรอค่ะจะออกมากหรอกค่ะเอ็มอาจะประมาณเดือนอา I จ้งเนี่ยคะมาวันกฎหมายไมของ youtube นะคะจะออกมาประมาณเดือนมกรานะคะกฎหมายไมมาจะน่าจะหลายอย่างยุ่กันแล้วก็ขอหามนักมังก็คื่อเรืองดืมสุรานีแหละนะคะน้่หาม ทำให้นมิตรแบบลูบมึนเมาไทยมึนเมาทายยังนั่งสินะค่ะนั่นล่ะคาสินะรุสเซียสินะชนดังแดชี่คาปที่ชากับแฟกันล่ะค่ะ if you want to pretend i t s be a do like us we put lemon tea and uh, it just looked like we're socializing so and uh, also uh, if you're making videos and it's just on photos and you're you're going to claim money on that i'm I I read somewhere that you cannot get money on that mm. because it's so easy for anybody to just put photos on, mm. put yeah. YouTube music on, and that's it. Um, and they think, oh, easy. It, uh, you won't get paid, though, with just photos. Uh, photos and uh, photos? video, you can. Yeah. Yeah, together. As yeah. Yeah, long as there's a little bit more of video than photo, oh, just got okay. a couple of photos and then video. Yeah, that's fine. Oh, okay. But just all photo one, you will not oh. get paid. Yeah, and, uh, and also, there's another thing I heard. Now, I'm not too sure like, on these two things we just said. Uh, is if you make a very, very short video, I think it's like under one or two minutes. Yeah. I read somewhere that, that you, you can't make money on it, it has to be over a certain length. Of to to e a r need m o I'm not too sure so we'll just say that as we we're not too sure on that mm hmm. one เพมเบาแน่ใจนะคะว่าไอ้ปกติน่าจะหาหน้าที่ขึ้นไปมั้งค่ะถึงถึงจะอ่าอ่าเอ่อเพมได้นะคะแต่ว่าขันตามว็หนี้บ่น่าจะได้นะคะเพนก็บ่มั่นใจอันนี้ก็บ่อยากคอนเฟิร์มแล้วค่ะเนาะอะไรที่บ่มั่นใจ so uh, I guess that uh, kind of sums up to what I can only think at a this t moment Uh, I don't think of anything else really. Oh, there is thing. a lot of more, there is a lot more yeah, into an, it, an, but it's just when, when you come up with more members, you can be lost what it is. We found out today. Yeah. Uh, we, we were really concerned. We had uh, nine thousand two hundred and fifty-nine mm -hmm. members. Yeah. Subscribers. Yeah. We lost two hundred. Mm -hmm. This morning, just like that. <laughs> กับสามีฝรั่งนะค่ะของเพื่อนไอ้เมื่อมือเมื่อเช้านี่นะค่ะเมื่อคืนนี่เก่าพันเป็นบ้าแล้วก็ตื่นตื่นขืนมาตอนเช้าอีกตีหาเพ่นขืนมาเบิงออกมาเบิงกําลังรุ่นนะค่ะผู้ติดตามจะเบิ้งทุกมือผู้ใดผิดเหตนะค่ะอ่านนี่ม่เพิ่มเก่าพันสองรอยกลัวเก่าพันสองรอยหาซิบกลัวพรอะนี่มากประมาณสายสายมากอ่านเก่าพันค่ะ Yeah. yeah, it's a bit of a shocker. But but then what I did is I I actually went to Google Video mm. and I put why did I lose 200 subscribers in a night and it came up with this video. Now this man said uh, he was shocked when he lost 6,000 and he said what Google are doing? Uh, sorry, YouTube are doing. Is they're cleaning YouTube? They're getting rid of all the people that have uh, in—they're not active anymore on YouTube, or the ones that are banned that mm -hmm. came to your YouTube channel subscribed, mm -hmm. and uh, just other sort of things like that, you know. <laughs> ผู้ติดต,ตามือหายไปหลายแทยค่ะตั้งสองอปกติก็จะมีทุกคนหลักคาว่าหายแต่ว่าผู้เิ็นกบบระบื้องรวเป็นยอนอีหยังสินะก็เลยเข่าไปอ่านเบอ่งวา่าตัวเองต้องแก้ไขปับปุงอีหยังบองมันมีอีหยังบองสินะ่ะข่าเจ้าคนที่เหตุดูทูบนอกจากหลายหลายคนนะคะ่ะก็เลยขืนมากก็เลยเบ,า,บาเรื่องนี้ขึ้นมากผู้ผินเหตุก้อนนะคะ่ะผู้ผินมีแบบสมารชิกหลายๆก็เลยบอกว่าเป็นธรรมดาของคนเห y o u ูทูบต้องแบบว่ามีคนจากไปหลักกัอีหย่างหนึ่งที่แบบว่า ที่แบบว่าหายเป็นจานวนมากๆกนะคะก็เพราะว่าเออยูทูบบริษัทพวกยูทูบนะคะเขาหน้าหน้าที่หนึ่งเขาจะมีแบบว่าบางเธอเป็นเดือนสองเดือนเขาจะมีแบบว่าเอาเอาโลออกไหมคะโลโลสมาชิกออกคนที่แบบว่าบ่เคยเขาไปเล่นบ่เคยเขาไปเบิ่งบ่เคยกดเขาไปใส่อินเขาไปเบิ่งอีหยังสินไหมคะบ่มีการเคลื่อนไหวไหมคะเขาก็จะลบออกแล้วกัคนที่มีทั้งสแปมพวกไอ พวกสแปมพวกอีหยังเนี่ยค่ะแล้วก็ค้ที่เหตุอีหยังแบบพิดอีหยังสิลขะ,ะพิดกดเค้าหรืออีหยังประมาณนี้ล่ะค่ะเขาก็ัจะแค้นเซิรนออกไหมค่ะก็สินเลยแบบว่าหายไปแบบพร้อมกันหลายๆลาข้อนี้ยังประมาณนี้นะค่ะค่ะ Yes yeah, so, as I was saying what is YouTube doing They're cleaning their, uh, their their own sort of YouTube uh, website and it's like as I say suspended people people Not using YouTube anymore, any no traffic going through their thing, and uh, people that just close their accounts. Mm -hmm. So it, it really shows a lot more if you've got loads of subscribers. Uh, mm -hmm. Is a, Like we got 9,200, yeah. and then suddenly 200 gone, that's quite normal. Mm -hmm. uh, with people that just started, say they got 300, 400 subscribers, it won't show so much. It'll only show about maybe three or four people gone. It happened with us when we were like that ก็สิมีทุกคนละค่าที่แบบว่าคนเห็นยูทูปอ่ะก็บ่าหายตกใจบ่าหายตกใจนะคะท้ามันแบบว่าหายไปหลายลคนแต่ว่าขันหายมือละคนสองคนเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา I say if Lot about 1, 2, 3, 4, 5 a day It's just no m mm. o มอ people come and go that's <laughs> not normal that's right. but when the big big gap big a lot lump sum people go and it's not that's panic. You, yeah that's right. they don't panic mm. it's, it's just normal yeah. okay. that's right and uh yeah and uh, another thing about it is uh, when you're getting paid on youtube um you you cannot give up your job it, all youtube uh, earning it for my wife is a it, bit. it just pays uh for one meal <laughs> yeah, one mil a, <laughs> a month. Now, now, what it does? It pays uh, my wife's bills. Uh, everything's in my wife's name, so I'm I'm just here just to, I don't say hello like. But it, it, it not, you will not, you can't give up your job to uh, if you're on youtuber. It, it doesn't pay that much. You, they actually take out about. You now I can't remember forty five percent or fifty five percent. They actually take away. so really near enough you can just say they take away half of your earnings so mm hmm. if you think you got 5,000 baht, really it's like 2,000บาทเขาหักไปเกือบครึ่งเลยราคาเพื่อนพ่แน่ใจว่า45%เรือดหา10%นะคาพ่อแน่ใจว่าเขาเขาเอาถอยเขาอันตัดยอดเงินออกไปถ่ยพอเพื่งนก็ยังไม่เคยถอนเงินจักคือค่ะ ม่แต่เหตุไปพวะบังเหตุได้สามเดือนนะคะพอพะท่านได้ลายก็เล่บทถอนะคะ่ะบางมือบ่บ่ได้พอกขากับเขาพ่อหรอค่ะพุดบ่พอกขากับเขามือหนึง่งจะเหตุไปมันมวนแต่ว่าบางเธอเหตุอนี้มันก็ดีหลายๆอย่างนะคะไอเซ The one is I know is not a lot but one thing you learn so many things is experience แล้วเลย experience <yeah. S 1> and, and benefit if you do something Like you can advertise in your thing, mm -hmm. that's, that's it. So, uh, and then on top of that, is when you take your money out, you also get a fee, a, ba a bank fee as well. So you're gonna get charged a little bit more, mm -hmm. which we don't know yet, because mm -hmm. my, my wife mm -hmm. hasn't mm -hmm. taken any money out for what she's ever gonna do with her money, mm -hmm. but... mm -hmm. กสิหักอีกต่ออีกหนึ่งสินคะกสิเป็นสองสิเป็นสองหักนะคะหักสองเทือก็เลยเพ่อะท่านด้ลูกก็เลยบอกว่าไดดอกค่ะว่าได้คนใดเพราะท่านี้หักผู้คนถามมากกับมี่จต่วานแยกตอบว่าใดค่ะยังกรูบอกเลยอเซเยคอนเทวแเยี่หามาได้เกดิบิคอดอนอเทคออฟมันน่ยบิคอสอิสโอตลาลอดฟอร์เทคออฟเยี่น t a t s w e o t o So, so what are you going to buy me with your money then? You're g o to e a present? อ๋ออาบายยูเดลอนเดวันคาเดการ่าอยูดูเลยีเพปอีรรดาข่รียงยังชั้นหลักซือยังของขวัเพื่อนกัี้ยวดเพืนสบเสื่อเครื่องตยาไห่เหล้าค่ะซื้อมาจอบมาจู๋ห่เหล้าเหตุงานสวน So so t h uh, a t e basic up YouTube channel and uh, AdSense. Uh, if there's anything that you want to ask, I mean, you can ask me wife uh, just In the comments, and mm. I'm sure she'll tell you there is loads more. I mean, we could talk all day about it, but that's just like the little basic things. Uh, for beginning, for yeah. start, mm. it's um, it's a little bit confusing. It was confusing for us, but uh, if you just if you actually go to the website and read it, it actually tells you. So we're just kind of telling you the little basics just to help, you know. Yeah, another thing I can talk about uh, how to make this video. As well, mm. um, normally, um, depend on how you want to make it easy or not easy, it's like that. Uh, if you don't want to load things, like edit, you can put one uh, and put like a uh, not long, just put it in, like when you sit in, mm. you just sit it and that's it. You don't need to add something else. Oh, yes, I know, you know yeah. What I mean? yeah, but you have to make sure you do everything right in that one shot yeah, of video, yeah, yeah, yeah. <laughs> แบบว่าอันตัดต่อในใครเห็นง่ายกับโลกในหลักค่ะโลกกินข่าวกับโลกกินข่าวโลงเห็ดกับข่าวก็เห็ดกับข่าวโลกไปเที่ยวก็เห็ดไปเที่ยวไอเสียอีวีโ t นวันทูทูแอดดิตทูเทกอลองไทมจะไลดูวิดีโออีดอดวิดีโอคุกคุกวิดีโอโกเอาโกเอาและเสร Yeah, she said it's very easy to do. So uh, as soon as we like finish this, she's off into the office straight away on the Windows Movie Maker, and I don't see her for an hour or two. <laughs> and then she comes out, and says, "I finished." I said, "Oh, good." And she puts it on and we watch it. So that's free. Uh, Windows Movie Maker. <laughs> uh, I think we call now. Yeah, I'm exhausted now. <laughs> I think I've used to leave now. เดี๋ยวสิไปก่อนค่ะเมื่อยแล้วค่ะมีอีกแบเข็มมาทางกอดิดเด้อค่ะเมื่อยอีเลีเมื่อน,นี่ไปไหลหมองค่ะเมือนน่อยนี่บ๊ายบาย